สวัสดีครับมาอยู่กับผมช่อง
เอามันมันถือ
เวียเซียนหลังระหว่างนะวันนี้ผมออกมือจะเล่น
หัวมันถือใบเคียงแล้วเนาะมันซ้ำถือไล่ออก
Free Fire นะครับ
ล้านลบเก้าสิบเจ็ดพู้นเนาะ
วันนี้วันนี้ก็
ฮะ
บักเละ
อาจจะมีเสียง
คะแนนเต็มหกสิบลบเก้าสิบเจ็ดเนาะ
น้อง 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 น้องพี่แม่อยู่นะครับ
อ๋อถือใบแข็ง
ไปกันเลยเริ่มเลย
ปัญญาอันนี้ออกโอกะหักสามคะแนน เออต่อหนึ่งเที่ย
เรื่องเราอาจจะกากก่อนนะครับ
ผู้ใดล่ะ
เอาก็เขาติดป้ายก็อ่านแหม
เพราะว่าเรา เงียบๆนะเด้อถ้าอายนะเด้อบีเพอสิแวะไป
มันจะหักหักโหลดบ่ได้ส่งถึง หรือว่าอันมีแต่ซุ่มมัน ขาดงานฤดูอะไรได้ล่ะ
ใส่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  ไว้ใส่สไลด์สโลสไลด์สเล ไอสโลสไลด์สเลสโล ไอสไลด์สโลสโลซิเลีย
คนมันอยู่นี่ ถามว่า ยายบ่ได้เรียนมสุรา
เจอเจอหนุมานไต่ไต่เด็ด
ก็คือบอกมึงลงก่อนใหญ่ไปก่อนใหญ่มันเต็มมสุราเลย
บ่
คือบ่เป็น
ไลน์ บี ก็มีคนเดียว ไลน์ อี ก็มีสองคนไลน์คงก็มีผู้เดียว
เราจะลงแบบสุดท้ายนะครับ
ไล่บีมีแต่ผู้ใด
มียายเอ๋คนเดียว
เอาอีนั่นออกละติ
โอมครับ
โอ๊ย อีนั่นแล้วก็ไอ้เบียร์แล้วก็
โทษนะครับโทษนะครับ
อีนั่นไอ้เบียร์ออก
ผู้ใดเบียร์ใดออก
มันก็ไอ้เบียร์ไอ้หลนอยู่ไลน์ซี
อืมตอนนี้ได้ยินเสียงไหม่เอ่ย
ติเอามันออกละติ
ออกแล้ว
บัดอีคู่แฝดมันออกบ่
ออก
บ่ออกน้ำกันทั้งสอง
แต่บ่บ่บ่อีหนึ่งบ่ออก
อีอันอีผัวมันอันนั้นน่ะติมันออก
เธอก็สวยน่ารักไปหมดหนุ่มบางปะกง
อีมีผัวน่ะมันออก
มันมีไงเนาะ
ไม่ได้แกล้งชมเธอน่ารักจริงๆไฮโซปิงเป็นเด็กน่ารัก
ผัวมันมาสอนผัวมันนั่นมาสมัครแต่เพิ่นทันได้รับบัดทีนี้ เขามี รถใหญ่มั้ง
หมวดรถใหญ่
อืม เขาก็เลย เขาต้องวิ่งไอ้เบียร์ก็เลยคือกัน มันเทิงมันมีโอเพิ่นมีงวดรถใหญ่
โอ้ มันได้หน่อย
เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดอยู่ร้อยเอ็ด
เอาร้อยเอ็ดมีโรงงานอยู่ติ
ร้อยเอ็ดไปเทิงผัวเทิงเมียเทิงเมียไอ้เบียร์
งานอีหยังอยู่บ่
บ่รู้ว่ะ
โอ้ยายขี้คานอยู่
โอ้ ลงมาก็เจอของเลยนะฮะ
หมอจะถามว่าน้องพลิกยังต้องว่ายังไงนี่
ยังไม่พลิก หมอ
ฮะ
น้องบ่พีกน้องขี้คาน
น้องไม่พลิกเลยมีแต่น้องนั่ง
น้องขี้คาน
บอจะจับหำไอ
พูดทำท่าให้
เอาเบิ่ง
ไอ้เวียไอ้เวียสอนจังไดก่อนทำท่าแง่ๆเบิ่งกันน่ะ ไอ้แง่ๆเอ เออเอ
โอ๊ะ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 
ไอ้ตามพาไป ก็เลยออกบ้านได้
มาขึ้น เออขึ้นเอาขึ้น
เลย ไปกันเลยครับ ตอนนี้ยังไม่เจอคนเลยนะครับตอนนี้
ลาบู ลาบูบู ลาบูบู <laughs>
โคตรหนาวเลย
มันก็ใส่ใส่ขนมอยู่ใส่
เจ้
ในลูกขนมมันอยู่ใส่มันมันกินนะแม่มันอยากกินขนมจัง
ย
หรือเบิ่ง ยักขาปัง
ไม่มีนาไหนละจะใหญ่ แม่น้องก็ไม่ว่าข้าพี่เบาจริงใจอังเอ้ยย้ำใจไม่ใช่เงินทองน้องเอ้ยเด็กบ้านบ้าน ความรักเราสร้างเมืองนั่งรุมมโนราเข้าไปดักน้องจริงพี่น้องงามติ่งกันบีต้องก็ยันนมมากินรางเนื้อรางตัว ที่สร้างเรือนหัวบอกพ่อมาขอน้องเป็นลูกพาย
บอดบอดบอดเบิ่งไอ้เวียมีเขาคุณอ่ะไฟเหลี่ยมแผลบๆอยู่พุ่น
เออ
ไหนเนาะ
กินหำมันกันนะ บัดใดมันสิเข้าบ่นี่แม่ใส่อีจูนี่แม่
มันสิขวดหน้า
อีจูเด้เนาะขนมบางบอดเด้เนาะเขาคือบ่มาให้ลูกกูกินเน่
เหี่ยว
เขาคือบ่ขนมมาให้ลูกกูกินเน่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ๊ย
มึงยกหัวพ่อบอกขึ้นเอาไหมไหม
คลิปนี้จะสั้นนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
ยกหัวขึ้น จริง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 